สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเป็น วันพุธนะครับ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ วันนี้มีฟุตบอลกลางสัปดาห์ก็เตะกันมากมายนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็น รายการบอลถ้วยเป็นหลักเลยนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับสองคู่ที่ครับมาฝากกันนะครับ ก็จัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ เป็นเกมระหว่างกิโรนาครับ จะเปิดบ้านเจอกับลาโยนะครับ ในศึก โกปาเดเรของสเปนนะครับผม รอบนี้ก็เป็นรอบ สิบหก ทีมนะครับผมก็ใกล้เข้าถึงเส้นชัยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ กิโรนากับลาโยเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเป็นสองทีมที่เรื่องของมาตรฐานแล้วก็เรื่องของชื่อชั้นเนี่ย ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะแต่ว่าปีนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างสวนทางกันนะเพราะว่ากิโรนา ปีนี้มาดีมากๆนะครับผมตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับในลาลิกาสเปนนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครมา สิบห้า เกมติดต่อกันนะครับ ล่าสุดนะครับ อาจจะทำแต้มหล่นนะในเกมลีกเพราะว่า เหลือ สิบ คนนะครับแล้วก็ทำได้แค่เสมอกับอาร์เมเรียไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ โซลาโยครับหลังจากที่ผลงานแย่มาพักหนึ่งนะแต่ว่าสุดท้ายตอนนี้ถือว่า กลับมา ดูดีครั้งหนึ่งนะครับชนะมาสองเกมติดต่อกันนะครับก็น่าจะได้ ความมั่นใจกลับมาพอสมควรเลยนะครับชนะเคดาเฟ่ในเกมลีกนะครับแล้วก็เกมล่าสุดในฟุตบอลถ้วยนี่แหละก็ ต่อเวลาพิเศษครับแล้วก็เอาชนะเวสกาไป สองศูนย์ นะครับ เกมนี้ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นความสูสีนะเพราะว่าถ้าเกิดมองถึงเรื่องของชื่อชั้นแต่ว่าถ้าเกิดดูฟอร์มจากปีนี้ผมมองว่ากิโรนาดูดีกว่านะครับเพราะว่า ผลงานดีมากแล้วก็เกมรุกดีนะครับเป็นทีมที่ต้องบอกว่าเกมรุกดีกว่าทีมใหญ่บางทีมด้วยซ้ำไปนะครับยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้เล่นในบ้านด้วยผมคิดว่า โอกาสการเก็บชัยชนะเนี่ยมีโอกาสสูงเลยเหมือนกันนะเพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดดูจากเรื่องของกำแพงเนี่ยขอแค่ชนะก็เพียงพอแล้วซึ่งผมคิดว่าเล่นในบ้านด้วยคิดว่าน่าจะทำได้ไม่น่าพลาดนะครับดูแล้ววันนี้กิโรน่าน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับก็ เป็นกลุ่ม A นะครับของเจ้าภาพกาตาร์จะพบกับทาจิกิสถานนะครับ เกมแรกนะครับที่ ลงเตะไปในเอเชียนคัพนะครับกาตาร์เจ้าภาพถล่มเลบานอนไป สามศูนย์ ถือว่า ตามคาดนะครับส่วน ทาจิกิสถานเนี่ย เสมอกับจีนมา ศูนย์ศูนย์ นะครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดเจ้าภาพเอาชนะได้โอกาสเข้ารอบต่อไปมีสูงเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากเรื่องของชื่อชั้นก็จะบอกว่ากาตาร์ดูดีกว่านะครับอันดับ ranking ของพวกเขาก็ เหนือกว่านะครับกาตาร์เป็นอันดับ ranking ที่ห้าสิบแปดส่วนทาจิอยู่อันดับหนึ่งร้อยหกนะครับ เรื่องของประสบการณ์ในเอเชียนคัพ ก็จะบอกว่าทาจิกิสถานมาเล่นปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ต้องบอกว่าประสบการณ์ค่อนข้างน้อยผิดกับกาตาร์ที่ประสบการณ์มีมากกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝันนะครับ วันนี้ ดูจากภาพรวมนะครับผลงานโดยรวมกาตาร์ก็ค่อนข้างดูดีนะครับแล้วก็เป็นเจ้าภาพ ได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมแล้วก็อะไรต่างๆมากมายนะครับคิดว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าดูจากเฮดิแคปนะครับกาตาร์อาจจะดู เหนือกว่าค่อนข้างสูงนะซึ่งอาจจะเสี่ยงต่อการเชียร์แต่ว่าคิดว่าด้วยประสบการณ์ความได้เปรียบต่างๆในเรื่องของการเล่นในถิ่นที่คุ้นเคยนะครับแล้วก็ head to head การพบกันที่ผ่านมาสองนัดกาตาร์ชนะมาทั้งสองนัดนะครับ สองหนึ่ง กับ สองศูนย์ วันนี้ดูแล้วน่าเสี่ยงเชียร์นะเล่นในบ้านด้วยนะคิดว่าน่าจะชนะสวยๆได้ทั้ง สองศูนย์ อะไรอย่างนี้นะครับผม สรุปนะครับสองคู่วันนี้ที่ให้เลือกเชียร์กันนะก็จะมี ในส่วนของอ่ากิโรนาครับแล้วก็กาตาร์นะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ